มื้อนี้เชฟเต่าฮ้างก็มาเฮ็ดเมนูผัดเผ็ดปลาไหลครับพี่น้อง เพราะว่าเตามันฮ้างครับ เบิ่งหรู ลงแบบนี้เลย ได้ใส่เตาแก๊สปิกนิกครับ โอ้ เตาฮ้าง ขั้นตอนแรกใส่น้ำมันลงไปเลยครับ น้ำมันหลายๆ อย่างน้อยมันผัดเผ็ดเนาะ ให้มันมันๆ อย่างน้อยแซ่บ รอน้ำมันเดือดครับ น้ำมันฮ้อนแล้วเราก็เอาพริกแกงที่เราตำไว้โขลกไว้ไปสับเลย ไปผัดเลยเด้อครับ ผัดให้มันหอมๆ จักหน่อย พอมันเหลืองแน่นี่นิดนึงเอาปลาไหลลงครับ นี่ครับปลาไหลตัวใหญ่ๆ เลยครับ คั่วอย่างดีครับ ปลาไหลแพงหั่นคั่วเอาครับ เพราะผมบ่มักไส้บ่มักปีก บางเทีมันถืกดีมันขมกินบ่แซ่บครับ คนเข้ากันเลยครับ หอมครับพี่น้องเอ้ย หอมครับ หอมครับ นี่ตอนปลาไหลถืกเครื่องบัดนี้ ไข่ขึ้น งามครับพี่น้อง แล้วเราก็ปรุงเลยนะครับ ตามด้วยน้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยใส่หลายแซ่บหลาย คือกันครับ ผงชูรสนะครับ ผงชูรสใส่ส่ำนี้แหละครับ บ่ใส่หลายดอก มันแซ่บในตัวของมันแล้ว รสดีครับ น้ำปลา น้ำตาลครับ เขาต้องใส่แบบมันเชฟกระทะฮ้างครับ หลังจากที่เขาผัดเข้าเครื่องแล้ว ปรุงรสได้ที่แล้วครับ ใส่ตามด้วยพริกหั่น พริกไทยสด แล้วก็มะเขือพวง ใบมะกรูด กระชายหั่นครับ ใส่ลงไปเลยครับ โอ้ เป็นตากินครับพี่น้อง สนใจอาหารป่ามาหาผมได้เด้อครับ บ่ว่าหนู บ่ว่าปลาไหล บ่อึดกินหรอกครับ อยู่บ้านเฮา ข้างบ้านนี่ก็บ่อึด ผมในสามีแต่ปลาไหลล้วนๆ เลยครับ
แล้วเขาว่าไง
คลิปนี้สนับสนุนโดยที่เจริญการช่างครับ ที่เจริญการช่างรถเกี่ยวบิวครับ
มันไม่กัด
แล้วก็ตามด้วยผักใบยี่หร่าครับ กับใบกะเพรา ใบกะเพราครับ ลงไปเลยครับ
พร้อมเริ่ม
สงสัยน้ำมันสิแห้งครับ ส่ำนี้แหละครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นครับ มาเบิ่งครับ มาเบิ่งใกล้ๆครับ เป็นได้กินบ่ครับพี่น้อง คุณ ลูกๆ ถ่ากินอยู่นี่ มีแต่ลูกผมหมดครับ ลูกหลายครับ คุณ ถ่ากินอยู่นี่ล่ะ